ค่ะค่ะ
ได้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 
อะไรนะ
ได้ไหมคะพี่หนุ่ม
ได้นะ
อ่ะ
ได้ได้
อ๋อ
เอามิ้นจ๋าไปไปแล้วนะ
อ่ะจบหลังจากส่งเสียน้องเรียนจบแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ไปเลย
จบไปคนหนึ่งเองค่ะ ยังเหลืออีกสองคนค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับตรงนี้อะจบแล้วแบบนี้ไปเฉลิม
อ่า
ก็ดีใจดีใจค่ะจบก่อนพี่อ่ะ
ฉลอง
อ่า
หนูเหลือฝึกงานอย่างเดียว
เออ
ค่ะก็ก็ดีใจเพราะว่าเขาก็เป็นแนวที่ชอบธรรมชาติก็เลยเลือกไปเรียนมอชอ ก็เป็นอีกประอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตที่ที่เขาจบแล้วเราก็ดีใจค่ะ
เรียนจบสาขาอะไรอ่ะ
เออมนุษยศาสตร์ค่ะเอกญี่ปุ่น
จะเรียนต่อไหมหรือจะยังไง
เห็นว่า
ก็เรียนเขาเขาก็มุ่งไปศึกษาเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเต็มที่อะค่ะ
เห็นว่าเป็นคณะแล้วก็มหาลัยที่เขาเลือกเองตั้งแต่แรก
ใช่ใช่เขาเลือกเองตั้งแต่แรกก็ตามความชอบของน้องค่ะ
ค่ะเป็นไง
มีของขวัญอะไรให้พิเศษไหมคะแบบหลังจากเรียนจบ
ก็ก็มีเล็กๆน้อยๆค่ะ
ความภูมิใจของเราในฐานะที่เป็นพี่แล้วก็ได้ส่งเสียเขาจนแบบถึงฝั่งอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
ให้
ก็ดีใจดีใจมากๆเลยเพราะว่านี่ก็คือคนแรกของบ้านที่ได้รับปริญญาค่ะก็
ยังมีอีกสองใช่ไหมคะ
ยังมีอีกสองคนนะคะ
ที่ที่ต้องส่งเอง
ใช่คนเล็กเนี่ยน่าจะยากสุดเพราะว่าอยู่ออสเตรเลียแล้วก็เขาก็ปีสุดท้ายก็คือมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วแล้วก็
อืม
plan จะต่อมหาลัย
อืม
ซึ่งหนูก็บอกว่าคือค่าใช้จ่ายมันก็เยอะตามตามปีเรื่อยๆอะค่ะหนูก็บอกว่าขอดูก่อนว่าถ้าเป็นมหาลัยแล้วค่าใช้จ่ายจะประมาณไหนเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อก็จะทำธุรกิจเพิ่มด้วยค่ะ
อืมจริงๆถามส่วนตัวเรายังเรายังไหวอยู่ไหมกับการแบบ
แสดง
คือถ้าถ้าใน
ดูแล ทั้งหมด
ในมหกก็ก็ก็ยังไหวอยู่อะค่ะ
อืม
ยังไหวอยู่
แต่พอจะไปเมืองนอกนี้เราต้องไงต้องหางานเพิ่มขึ้นหรือยังไงวางแผนยังไงไหม
ก็ก็ทำเรื่อยๆค่ะรับทุกงานค่ะ
ก็คือตอนนี้เราก็เป็นเสาหลักของบ้านเลยคนเดียวในการเลี้ยงดูครอบครัว
คุณพ่อด้วยคุณพ่อด้วยคุณพ่อก็ทำงานธุรกิจของตัวเองอยู่แต่ว่าก็มีแผนจะทำอสังหาร่วมกับคุณพ่อเพิ่มอะค่ะ
ปีปีหนึ่งนี้ต้องกักเงินไว้สำหรับการศึกษาน้องประมาณไหนคะมิ้นคะ
ก็ของน้องก็ส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็ธุรกิจอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือมินจะไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรมากมายค่ะส่วนตัวเองก็จะไม่ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งอะไรมาก
จริงๆกลายเป็นประหยัดเพื่อน้องไปเลยไหมคะชีวิตเรา
ก็คือคิดว่าใช้ในสิ่งที่เราจำเป็นมากที่สุดก่อนคือถ้าน้องเรียนจบคือเขาก็น่ารักเขาก็แบบมีอะไรซื้อของมาฝากพี่อะไรเงี้ยก็น่ารักค่ะ
อย่างเงี้ยเขาตอบแทนอะไรเราบ้างไหมคะเออทำให้เขาเรียนจบ
ไม่อะเห็นเขาตั้งใจเรียนแล้วกลับมาแล้วแบบตั้งใจอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะดูตั้งใจมากๆแล้วก็เขาก็ส่งเกรดเกรดนิยมตลอดมาให้ก็คือได้เกรดเกรดสี่ตลอดทั้งเทอมอะไรเงี้ยแล้วก็แค่นี้ก็ภูมิใจค่ะ
ผลการศึกษาก็เป็นที่น่าภูมิใจของบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หาไปด้วยอ่านรับปริญญา
ไปด้วยค่ะไปด้วย
อ่าแต่ก็มีที่เป็นต่อ
ก็มีแอบเที่ยวนิดหน่อยค่ะก็คือไปไปเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายต่อ
ไปทำงาน
มีไปเรียนช้าง
ใช่ใช่ชอบคือบ้านเนี้ยชอบธรรมชาติแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวทั้งครอบครัวก็เลยแอบเลือกจะไปศูนย์อนุรักษ์ช้างที่ไม่ได้เป็นการขี่เป็นเป็นศูนย์อนุรักษ์จริงๆที่ได้อาบน้ำได้เล่นโคลนกับช้างได้เห็นความเป็นอยู่ที่แท้จริงอะค่ะ
อะไรเออ เหมือนผูกพันกับพวกธรรมชาติไงคุณภูผา
ใช่ใช่ใช่เหมือนพี่ผาเขาชอบสัตว์อยู่แล้วด้วยแล้วก็บ้านเราก็ชอบมากอยู่แล้วคือถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกค่ะ
เออ
เป็นกระชับมิตรในครอบครัวไป
ด้วยค่ะ
ครอบครัวว่าไงบ้างแบบเออเห็นภาพความน่ารักน่ารักกัน
ก็ happy ค่ะนานๆน้องจะกลับมาปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเต็มที่ไหมคะกับการไปเที่ยวสำหรับการกลับมา
ก็ถือว่าได้ชาร์จแบตหลายที่ก็คือไปทั้งภูเก็ตด้วยแล้วก็เข้าเชียงรายเชียงใหม่ครบเลยค่ะ
วันแห่งวันแห่งความรักที่ผ่านมา
ค่ะ
อ่าได้อะไรเป็นของขวัญมิ้น
ก็ได้ดอกไม้ค่ะ
ช่อใหญ่ไหมคะ
ใช่
ได้เป็นดอกไม้หลายสีค่ะ
อ่า
ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีไหมคะมิ้นหรือว่า
เปรียบ
ไม่ปีนี้ก็ไปทานข้าวกับเพื่อนๆก็มีมากกี้พี่ป๊อปอะไรเงี้ยแก๊งเดิมก็คือเป็นวาเลนไทน์ที่มีหลายคนหน่อย
ปกติ มีหลายคู่อย่างนี้ต้องมีบลัฟกันไหมบลัฟกันแบบ
ไม่บัฟไม่บัฟคือเหมือนมาอัปเดตข่าวสารชีวิตเพราะว่า กี้เขาก็เพิ่งกลับจากต่างประเทศด้วยแล้วก็ ตั้งแต่งานแต่งก็ไม่ได้เจอกันเลยก็เพิ่งมาเจอกันเนี่ยแหละค่ะก็อัปเดตกันว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีอะไรให้พี่ผาไหมคะ
ก็มีดอกไม้เล็กๆน้อยๆค่ะไม่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากค่ะ
จะให้แลกกัน
ค่ะแลกกันค่ะ
โอเคนะโอเคค่ะ
โอเค
อ่ะมิ้นอย่าพี่ต่อด้วยนะคะ จ๊ะ ลงไปต่อลงไปต่อ
แค่นี้เหรอ